สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทำกิจกรรมในหนังสือนะคะ หน้าที่ 32 ค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนเปิดไปแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะ กิจกรรมที่ 3 นะคะคำตอบที่น่าเชื่อถือเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะคำตอบที่น่าเชื่อถือจะต้องเป็นยังไงคะนักเรียน อาจจะต้องมีหลักฐานใช่ไหมคะ จะต้องมีหลักฐานมาสนับสนุนคำตอบนั้นใช่ไหมคะทีนี้นะคะทำเป็นคิดเป็นนะคะทำกิจกรรมนี้เพื่อ วิเคราะห์ข้อมูลและหาหลักฐานที่ทำให้คำตอบมีความน่าเชื่อถือนั่นเองนะคะข้อ 1ทำอย่างไรคะนักเรียนเขาให้นักเรียนนะคะ อ่านนิทานเรื่องหอยทากเต่าและหมูป่านะคะ นิทานเรื่องนี้จะอยู่ในหน้าที่ 33 เราจะมาอ่านแล้วก็วิเคราะห์กันนะคะ แล้วคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกบันทึกกิจกรรมนะคะ แบบฝึกบันทึกกิจกรรมหน้าที่ 30 31 นะคะ แล้วจากนั้นนะคะวันศุกร์คุณครูจะมาเฉลยนะคะ หน้าที่ 30 31 แล้วก็พาทำต่อไปเลยก็คือหน้าที่ 32 33 นะคะ นักเรียนนิดเดียวนะคะ นักเรียนอยู่ป .3 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา อ่านนิทานกันนะคะนักเรียนเปิดไปที่หน้า 33 เลยค่ะ หน้าที่ 33 นิทานเรื่องหอยทากเต่าและหมูป่านะคะอ่านพร้อมกันเลยค่ะ หอยทากเต่าและหมูป่าอาศัยอยู่ร่วมกันในป่าแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง สัตว์ทั้งสามเกิดข้อสงสัยว่า ใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน จึงจัดประลองวิ่งแข่ง โดยมีสัตว์ต่างๆเป็นกรรมการ การแข่งขันเริ่มขึ้นที่ริมแม่น้ำและจะสิ้นสุดที่ต้นไทรใหญ่กลางป่า นักเรียน หอยทากเต่าแล้วก็หมูป่าเนี่ยนักเรียนเขาอาศัยอยู่ในป่าร่วมกันใช่ไหมคะ แล้วก็สัตว์ทั้ง3ก็เลยมีข้อสงสัยว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน ก็เลยเกิดการประลองก็คือเกิดการท้าทายกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน ฉะนั้นเรามาลองแข่งขันกันไหมคะ ทีนี้นะคะ แข่งขันเริ่มขึ้นที่ริมแม่น้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ต้นไทรใหญ่กลางป่านั่นเองนะคะทีนี้เรามาอ่านกันต่อไปเลยนะคะ ย่อหน้าที่ 2 เลยค่ะนักเรียนเมื่อนักเรียนเห็นคำว่าเมื่อไหมคะ เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นในตอนเช้า สัตว์ทั้ง3ออกวิ่งพร้อมกัน หอยทากไม่มีขาจึงค่อยๆเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ เต่าและหมูป่ามีขาสี่ขา แต่เต่ามีขาสั้นกว่าหมูป่า จึงค่อยๆคลานไป หมูป่ามีขายาวกว่าเต่าทำให้วิ่งได้รวดเร็ว แต่เมื่อวิ่งไปได้สักระยะหนึ่ง หมูป่ารู้สึกเหนื่อย จึงแวะพักใต้ต้นไม้แล้วเผลอหลับไป ในขณะที่หมูป่าหลับหอยทากและเต่าก็เดินทางต่อไป เป็นยังไงคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าใครจะชนะคะ หอยทากมีขาไหม ไม่มีใช่ไหมคะ เต่ากับหมูป่าเป็นยังไง มีขาสี่ขานะคะ แต่เต่าเนี่ยขาสั้นกว่าหมูป่าใช่ไหมคะ เต่าก็เลยค่อยๆคลานไปใช่ไหมคะ แต่หมูป่าเป็นยังไงคะ ขายาวนะคะ หมูป่าก็เลยวิ่งได้รวดเร็ว ฉะนั้นหมูป่าก็วิ่งได้ไปสักพักหนึ่งแหละ ไปเผลอหลับ ไปแอบหลับอยู่ใต้ต้นไม้น่ะนักเรียน ไปแอบหลับอยู่ในใต้ ไปแอบหลับอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วเป็นไงคะ หอยทากกับเต่าเนี่ยก็เลยเดินไปต่อเลยนะคะทีนี้มาดูย่อหน้าที่ 3นะคะ ย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ดูย่อหน้าที่3นะคะ ย่อหน้าสุดท้ายนะคะ หอยทากและเต่าใช้เส้นทางต่างกัน เต่าค่อยๆลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำ ส่วนหอยทากเคลื่อนที่ตรงไปป่าไปเช่นเดียวกับหมูป่า ขณะที่หอยทากค่อยๆเข้าใกล้เส้นชัย ทันใดนั้นหมูป่าจึงสะดุ้งตื่นและรีบเร่งฝีเท้าไปยังจุดหมายก่อนพลบค่ำ สัตว์ทั้งสามก็เข้าสู่เส้นชัย โดยหมูป่าใช้เวลา 8 ชั่วโมง หอยทากใช้เวลา 5 ชั่วโมง และเต่าใช้เวลา 7 ชั่วโมงนะคะทีนี้นะคะหอยทากและเต่าใช้เวลาเนี่ยเป็นไงคะ เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันคะนักเรียน แตกต่างกันใช่ไหมคะ เต่าเป็นยังไงคะ เต่าก็ค่อยๆลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำใช่ไหมคะ หอยทากล่ะคะ หอยทากเนี่ยเคลื่อนที่ตรงเข้าไปในป่าเช่นเดียวกันกับหมูป่าเลยนะคะขณะที่หอยทากนั้นน่ะเขาอาจจะเข้าใกล้เส้นชัยแล้วใช่ไหมคะ ทันใดนั้นหมูป่าก็เป็นไง เพิ่งรู้สึกตัวไงคะนักเรียนว่าเฮ้ย ตอนนี้ฉันกำลังแข่งขันอยู่ทำไมฉันถึงมานอนใต้ต้นไม้นะคะ หมูป่าก็เลยเป็นไงคะ รีบวิ่งไปยังเป้าหมายเลยนะสรุปว่าใครที่ใช้เวลานานที่สุดคะนักเรียน หมูป่าใช่ไหมคะนักเรียน หมูป่าเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่คะ หมูป่าใช้เวลา 8 ชั่วโมงใช่ไหมคะ หอยทากเป็นไง ใช้เวลา 5 ชั่วโมงนะคะ เต่าล่ะคะ ใช้เวลา 7 ชั่วโมง แสดงว่าใครที่เข้าเส้นชัยก่อนคะนักเรียน บอกคุณครูได้ไหมคะทีนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ หน้าที่ 30 31 นะคะทีนี้นะคะ นักเรียนเปิดแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ ไปที่หน้า 30 นะคะนักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนเขียนจุดประสงค์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์อยู่ในหน้าที่ 32 ค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ อยู่ในหน้าที่ 32 เห็น ให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะ แบบบันทึกกิจกรรมนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ แบบบันทึกกิจกรรมนะคะ ตรงทำเป็นคิดเป็นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เอามาเขียนใส่ใน แบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ 30 ค่ะ อันนี้ของเพื่อนเรานะคะ เพื่อนเราเขียนไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่า ข้างล่างนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะ หน้าที่ 30 31 นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำเองนะคะทีนี้นักเรียนก็มาดูตรงบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะคำถามเขาถามว่ายังไงคะนักเรียนคำถามที่ตัวละครในนิทานสงสัยคือสุดท้ายเลยนะคะ นักเรียนคำถามที่อยู่ในเนี้ยที่อยู่ในหน้า 33 นะคะ ที่อยู่ในหน้า 33 นี้นะคะ อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ให้นักเรียนหาลงไปนะคะ แล้วก็ตอบลงไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนก็มาดูหน้าที่31 นะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า 31 ค่ะ ทีนี้นะคะ วิเคราะห์นะคะ เขาบอกว่าผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วิเคราะห์ข้อมูลลงไปนะคะ เห็นไหม ชนิดของสัตว์หอยทากเป็นยังไงคะ หอยทากลักษณะและการเคลื่อนที่ของหอยทากเป็นยังไง ในนี้บอกอยู่นะคะ นักเรียน เส้นทางที่ใช้คือเส้นทางไหนคะที่หอยทากใช้ แล้วก็เวลาที่ใช้เท่าไหร่ อื่นๆมีไหมถ้ามีเพิ่มเติมนักเรียนก็เขียนลงไป แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไปมาดูเต่าค่ะ เต่ามีลักษณะการเคลื่อนที่ยังไง เส้นทางที่ใช้เป็นยังไง เวลาที่ใช้เป็นยังไง แล้วก็ต่อไปก็เป็นหมูป่านะคะ นักเรียนก็ หาหมูป่าด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลย แล้วจากนั้นเรามา อภิปรายนะคะในหน้าที่ 32 33 นะคะวันนี้นะคะ ใครทำเสร็จแล้วอยากให้คุณครูตรวจนักเรียนก็สามารถส่งมานะคะ จะส่งใน Google Classroom หรือว่าจะส่งในหรือว่าจะส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ กลุ่มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ก็เป็นไลน์ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้าไม่ ทีนี้นะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้อย่าลืมไปทำนะคะ หน้าที่ 30 31 นะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ นักเรียนมาเฉลยกันค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นักเรียนอยู่บ้านนะคะ ไม่ออกไปไหนนะคะ ตั้ง ทำการบ้านหรือว่าช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะ เท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะ เช่นอะไรบ้างคะ ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจานนะคะ สังเกตดูน้ำในตู้เย็นมีไหมไม่มีหนูก็ บอกคุณพ่อคุณแม่ให้หนูช่วยไหมทำอะไรยังไงนะคะ ไม่อยู่เฉยๆนะคะ นักเรียนต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะนักเรียนเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ